ในการทำขนมทองหยิบทองหยอด หรือที่เรียกว่าขนมไทย คุณจะต้องมีส่วนผสมดังนี้ ลบแป้งข้าวเจ้า1ถ้วยลบแป้งมันสำปะหลัง1/2ถ้วยลบ1 1/2น้ำตาล1ถ้วยตวงลบน้ำ1 1/2ถ้วย ลบสีผสมอาหาร 2-3 หยดไม่ใส่ก็ได้ สำหรับทองหยอดโกลอนแป้งข้าวเจ้า1/2ถ้วยตวงลบ1/2ถ้วยตวง แป้งมันลบน้ำตาล1/2ถ้วยตวงลบน้ำ1/2ถ้วย วิธีทำขนมทองหยิบทองหยอดมีดังนี้ 1. ผสมแป้งข้าวเจ้า และแป้งมันในชามผสมเข้าด้วยกัน 2. ในหม้อที่แยกจากกัน ใส่น้ำตาล และน้ำแล้วนำไปต้มจนน้ำตาลละลาย 3. ใส่ส่วนผสมของแป้งลงในหม้อแล้วคนไปเรื่อยๆจนกลายเป็นแป้งเหนียวข้น 4. แบ่งแป้งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน เติมสีผสมอาหารถ้าใช้ลงไปส่วนหนึ่งแล้วผสมให้เข้ากัน 5. ช้อนแป้งธรรมดาลงในถ้วย หรือแม่พิมพ์ขนาดเล็ก เติมให้เต็มครึ่งหนึ่ง จากนั้นช้อนแป้งที่มีสีไว้ด้านบนของแป้งธรรมดา เติมถ้วย หรือแม่พิมพ์ลงไปด้านบน 6. นึ่งถ้วย หรือแม่พิมพ์ประมาณ 15-20 นาที หรือจนกว่าแป้งจะสุก 7. ระหว่างรอขนมทองหยิบสุกมาทำทองหยอด โดยผสมแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน น้ำตาลทราย และน้ำเปล่าในหม้อ ปรุงอาหารด้วยไฟอ่อนในขณะที่กวนอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นแป้งคน 8. นำขนมทองหยิบออกจากหม้อนึ่งแล้วโรยทองหยอดลงไปทีละช้อน เสิร์ฟร้อนหรือเย็น อร่อยกับขนมทองหยิบทองหยอด